เราจะไปดูน้ำผึ้งเดือน5
โอ้ย
ตัวใหญ่อย่างนั้น มันลงตายเลย
สะพานไม้ไผ่เชื่อมความรักและความสามัคคีของสองหมู่บ้าน ด้านหน้านี่ก็จะเป็นบริเวณที่สำหรับให้ชาวบ้านมาขายของนะคะ แต่วันนี้เป็นวันหยุดไม่มีใครขายอะไรเลย และในตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานไม้ไผ่ และนี่ก็คือป้ายบริเวณด้านหน้าทางเข้านะคะ ลักษณะป้ายก็คือว่าทำจากวัสดุที่มีที่นี่ก็คือเป็นไม้ไผ่ แล้วก็ติดตัวหนังสือ แล้วก็มีสัญลักษณ์พวกปลาปูกุ้งหอย จุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวแต่ละที่นะคะ เราก็จะต้องมาลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนตรงนี้ค่ะ ลงทะเบียนจ้า ใครจะปักหมุดจะเช็คอินก็ว่ากันไปนะจ๊ะ 14ไหมล่ะ ลงทะเบียนเยี่ยมชมนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มออกเดินทางกันเลย <laughs> ไปแล้วครับ1ลาย <laughs> ถอนตัวไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเดินแล้วมันกรอบแกรบกรอบแกรบอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มั่นใจ ถอนตัวไปแล้วจ้า1คนนะครับ แต่ว่าของเราถึงบาดเจ็บเราก็ไปต่อได้ชิวๆลุยกันต่อกับป้าเปิ้ลเลยนะจ๊ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ Travel@adventure แต่ก่อนที่ทุกคนจะก้าวเดินไปบนสะพานไม้ไผ่แห่งความรักนี้นะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้เปิ้ลด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เปิ้ลนิดนึง ขอบคุณค่ะ เราจะได้ตามไปเตือนถึงบ้านแบบเบาๆเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะจ๊ะ ตอนนี้เข้าป่ากันก่อนดีกว่า ป่าโกงกาง สะพานไม้ไผ่นะคะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่เลย ที่นี่คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ การเดินทางมาก็คือว่าเราเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ออกเดินทางมาระยะทางประมาณ 377 กิโลเมตร ใช้เวลาการเดินทางก็ประมาณ 5 ชั่วโมง 38 นาที สะพานไม้ไผ่แห่งนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลแม่รำพึง อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อยู่ใกล้ๆกับอุทยานแห่งชาติอ่าวสยามนะคะ แต่สำหรับพวกเรานะคะ เดินทางมาจากอ่าวบ่อทองหลาง ซึ่งเมื่อคืนนี้เราไปนอนแล้วเมื่อเช้าเราก็ได้เล่นน้ำทะเลอย่างสนุกสนาน และตอนนี้เราก็เลยเดินทางมาที่นี่ต่อจ้า ทางเดินนะคะจะเป็นลักษณะของการนำไม้ไผ่เนี่ยมาทำเป็นสะพาน <laughs> ตรงกับชื่อเลยว่าสะพานไม้ไผ่ ถูกต้องนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะหักหรือว่าอะไร แต่ว่าก็ควรจะใช้ความระมัดระวังในการเดินนิดนึงนะคะ เพราะว่า ทางก็ค่อนข้างที่จะแคบนิดนึง ส่วนการเข้ามาท่องเที่ยวที่บริเวณนี้หรือว่าการเดินชมธรรมชาติที่นี่นะคะ จะไม่ต้องเสียค่าเข้าหรือค่าบริการใดๆทั้งสิ้น เป็นยังไงคะเสียงนก ได้ยินไหมได้ยิน ช่างไพเราะสนอหูจริงๆ
เสียงโอเคอยู่นะ เอียดอัดเอียดอัดนะ โกงกางใบเล็ก
พืชที่นี่นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นต้นโกงกาง และนี่ก็คือต้นโกงกางใบเล็ก เป็นไม้ขนาดกลางถึงใหญ่นะคะ ก็สามารถขึ้นได้ในดินเลนที่ค่อนข้างอ่อนก็คือบริเวณนี้นี่เอง ส่วนชื่อภาษาอังกฤษนะคะ Lice Blind Boom <laughs> เป็นยังไงล่ะภาษาอังกฤษ you know okay yeah ที่นี่นะคะจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าแสมป่าโกงกาง แล้วก็สัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกปูก้ามดาบ ปูแสม หิ่งห้อย หรือว่าปลาตีนนะคะ เราจะได้พบเห็นที่นี่ แต่ไม่รู้เราจะได้เจอหรือเปล่าวันนี้ เพราะเดินเข้ามาแล้วก็ไม่ค่อยจะเห็นอะไร เพราะน้ำมันน้อยมาก น้ำไม่มีเลย
ก็จะมีบ้าน
เราก็เดินชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะ ร่มรื่นมากเลยนะคะ ดูสิ ใบไม้เขียวขจีเต็มไปหมดเลย ธรรมชาติที่สดชื่นสดใสแบบนี้นะคะ หาได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนเนี่ยควรจะมาเที่ยวนะ
ไม่ถ่ายไป
คุณต้อมหัวหม่งต้นไม้ไปแล้ว
อุบัติเหตุย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ อย่ามองข้ามความปลอดภัย มีสองทางแยกจะไปแยกไหนคะ ซ้ายขวา ตรงนี้มีคนมาตรงนี้ไหม ถามพี่ข้างในมีอะไรอ่ะ
มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกด
ถ่ายไปถ่าย
Subscribe เปิ้ลด้วยนะ ฝากกดติดตามนิดนึง ขอบคุณมากค่ะ
พี่คะ รบกวนถามนิดนึงค่ะ ข้างในมีอะไรหรือเปล่าคะ
ข้างในไม่มีมีแต่หมู่บ้านคนแล้วอย่าออกบ้านคน
อ๋อ อันนี้เดินวนหรือว่าไงคะ
วนไป
อ๋อ โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้นะคะเราได้มาพบกับพี่คนหนึ่ง พี่ก็เป็นชาวบ้านอยู่ที่นี่ ถือโอกาสขอความรู้แล้วก็ไปขอสัมภาษณ์พี่เขาดีกว่า
อ๋อแต่ตอนนี้น้ำแห้งใช่ไหมคะ
ถ้าน้ำขึ้นมันมีปูดำมีอะไร
น้ำตายหมายถึงอะไรคะพี่
น้ำไม่ขึ้น
อ๋อ
น้ำเน่าอ่ะ
ไม่ใช่ <laughs> น้ำไม่ขึ้น
น้ำไม่ขึ้นถ้าน้ำขึ้นมันก็มาตก
คำว่าน้ำตายไม่ใช่น้ำเน่าจ้า
ปูตกดำปูอะไร ปูดำตัวใหญ่ๆอ่ะ ใช่
ไอ้ปูดำกล้ามใหญ่ๆนั่นเหรออ๋อ
ใช่ใช่ ถ้าเป็นกรุงเทพก็โล800
ใช่ใช่ครับ
ส่วนมากปูจะเยอะใช่ไหมคะ
ปูก็เยอะอยู่ ปูนี้ มันมีปูเล็กปูใหญ่ปนกัน ของนี่จะใกล้จะมาถึงเนี่ย
ช่วงไหนน้ำถึงเยอะคะพี่
อีกไม่กี่วันเดี๋ยวน้ำก็ขึ้นแล้ว แต่นี้กลางคืนเขาก็ขึ้นนะ ไม่ขึ้น ตอนนี้น้ำมันตาย น้ำมันจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง
เห็นไหมคะเราได้ความรู้จากพี่เขาเยอะมากเลยอะ โดยเฉพาะคำว่าน้ำตายเนี่ยหมายถึงอะไรรู้แล้วใช่ไหม
มันมีปูเล็กปูใหญ่ปน แล้วน้ำเยอะ วันก่อน
ช่วงนี้น้ำจะไม่ขึ้นเลย
ผมได้ตรงนู้น3 ตัว 2 โลกว่า พอแล้วน้ำเต็มเนี่ยขึ้นมาถึงนี่
มีปลาขึ้นมาด้วย
มีปลาตีนปลากระบอกปลาอะไรมันก็มาตามน้ำ
อย่าลืมเว้นระยะห่างจ้า
แต่กลางคืนนะปูสมัยเยอะสมัยมันจะเกาะต้นตรงกลางอยู่เนี่ยคนมาจับกันง่ายๆจับไปดองน้ำปลาอะไรเงี้ย
นเปิ้ลชอบกินไม่ใช่เหรอ
เปรี้ยวปากอะต้อมโดดไปเลยอะสองตัวก็ยังดีวะ
เนี่ยแบบเนี้ยมันก็จะเกาะตามต้นไม้
อืม
ไอ้ปูจะมีทางขึ้น
วันนี้เหรอ ตรงนี้
ไม่ใช่ข้างล่างอ่ะตามต้น
อ๋อ ต้อมแกไม่จับให้แม่หรอกลาง
มันจะไม่อยู่ข้างล่างมันจะขึ้นมา เพราะว่าน้ำขึ้นมามันกลางคืนมันก็ขึ้นมาเกาะต้นไม้อยู่เราก็จับ
<laughs> อยากกิน
อืมจับง่ายขึ้น
ง่าย นะ
อันนี้คือต้นตรงกลาง
ต้นตรงกลาง
แล้วทำไมมันไม่ไปถึงชายทะเลเหรอ สวมวิญญาณเจ้าหนูจำไม่จ้าทำไม
มันก็เป็นช่วงเวิ้ง
ไม่ถึงมันเข้าคลองมา
ทำไมทำไม อ๋อมีคลอง
มีคลองมาด้วย มีร่องคลอง ถ้าออกไปหน่อยเดียวก็เป็นทะเลแล้ว
แล้ว อ๋อ อ๋อตรงนี้มันมีเป็นคลองเข้ามาเรือวิ่งได้ไหมคะ
แต่นี่ ใช่ ในคลองเรือวิ่งได้หมดเรือใหญ่ก็เข้าได้ ไม่ไกล
ก็ ที่เราข้ามมา
เมื่อกี้มาทางนี้เปล่า
บางสะพาน
มาตรงที่มีหมู่บ้านคนที่คนบอกเมื่อกี้เปล่า
เอางง
หรือว่ามาจากทางนู้น
<laughs> กูเป็นใครกูมาจากไหนกูมาที่นี่ทำไม
มาจากทางนู้น มาทางนู้นทางนี้มันทาง นั้นบ้านผู้ใหญ่สา
อย่างนี้ถ้าเราจะนั่งเรือชาวประมงเที่ยวตามป่าโกงกางอะไรนี่มีไหมคะมีเขารับจ้างไหม
อันนี้มันจะเป็นคลองอย่างเดียวไปถึงตลาดเลย
เป็นคลองไปถึงตลาด
ถึงตลาดที่เราวิ่งรถมา
ไม่มีเรือพาชมป่าชายเลนนะคะ
มันจะเป็นคลองไปถึง มันไม่มีป่าตรงกลางแบบนี้
สะพานนี้เปิดประมาณมกราคม
ตอนเปิดใหม่ๆคนเยอะ
2564 นะคะ
นี่เราจะไปดูน้ำผึ้งเดือน5
ผึ้งเดือน 5 โอ้บอ
ขวดละ 250
น้ำผึ้งเดือน 5
สะพานไม้ไผ่นะคะจะมีทางเข้าเนี่ยสองทาง ทางที่เราเดินเข้ามาคือทางด้านบ้านผู้ใหญ่สานะเป็นสะพานที่ชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านนะคะคือหมู่5และหมู่8เนี่ยลงประชามติกันว่าจะสร้างขึ้นมาเพื่อเชื่อมความรักและความสามัคคีของทั้งสองหมู่บ้านเข้าด้วยกัน ทางเดินสะพานไม้ไผ่คดโค้งสวยงามมากเลยอ่ะน่ารัก ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่เป็นทางแยกนะคะ ทางแยกนี่ก็จะเดินโค้งกลับไปที่เดิมเมื่อสักครู่
เข้ามา
เป็นครึ่งวงกลม สะพานไม้ไผ่นี้นะคะ ช่วยพัฒนาแล้วก็ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ได้มากเลยทีเดียว
เพราะว่า
พี่เขาจะพาไปดูคนที่กำลังเก็บน้ำผึ้งอยู่เก็บน้ำผึ้งเขาเรียกว่าน้ำผึ้ง
ผึ้ง น้ำหวาน
เนี่ยพี่เขาตัดไปแล้วนะผึ้งต่อผึ้งต่อตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะผึ้ง
เดือน 5
โอ้ย
ตัวอย่างนั้นน่ะตัวใหญ่อย่างนั้นน่ะ
แล้วอย่างนั้นใช้ได้ยังพี่
ไม่ได้เขาตัดไปแล้วเมื่อกี้นี้
แต่นี่คือรอมันทำรังใหม่ก่อน
เนี่ยเขาเอาไปแล้วเนี่ยมันทำใหม่แล้วนะ
เดี๋ยวมันต้องซูมจ้ะ
ตัวใหญ่เบ้งเลยนะ
เอาละช่วงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเลย
แบบนี้ถ้าต่อยแล้วก็ ตายต่อยตายเลยนะ
กดติดตามกดแชร์รัวๆเลยจ้า
เหมือนที่ออกข่าวใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องหนีเลยถ้าคน
รัวๆรัวๆ
ยาย
ดำน้ำลงไปมันก็โผล่ขึ้นมามันก็ต่อยอีกเนี่ย
ยาย ใช่
ไหนอะต้น
ผึ้งไงผึ้งหลวงไง
เดี๋ยวนี้ถ้าเอา
ไม่ใช่มันมอง
ผึ้งเดือนห้า
ควันลมมันจะขึ้นบนอากาศหมด
ไม่เห็นนะ
น่ากลัว
ต้นอยู่ตรงไหนอะ
นั่นไง
ผึ้งหลวงอ่ะ
ไม่ใช่เนี่ย
โอ้โห
อะไร
ตัวมันใหญ่อ่ะ
ตัวใหญ่
มันอยู่ตรงไหนอะ
ขยายอ่ะ
โอ้
ถ้าต่อยแล้วมันลุมตายเลยนะ
ใช่
อู้
ใหญ่มากแม่ เนี่ย
น้ำหวาน
ตัวขนาด
เขากำลัง
มันจะเป็น
นี้อ่ะ
หาน้ำผึ้งเดือน 5กันอยู่
ก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินมาทะลุที่บริเวณ หมู่บ้านชาวประมง จะออกมาทางด้านนี้ก็จะมีถนนเหมือนกัน ด้านนี้จะเป็นอีกทางออกหนึ่งนะคะ ด้านนี้จะติดกับทะเล
เนี่ยมันจะเป็นร่องคลองเล็กๆ
สะพานไม้ไผ่นะคะ จะมีทางเข้าด้วยกัน2ทาง คือทางที่เราเดินเข้ามาตอนแรกเนี่ยคือทางบ้านผู้ใหญ่สานะคะ ส่วนทางนี้ก็คือว่าจะเป็นทางที่ไปออกทะเลได้
เนี่ยออกไปตามถนนนี่หน่อยเดียวก็ถึงทะเลแล้ว
เหรอคะ
ตอนนี้มันจะมีร้านค้ามีอะไรหมด
มีร้านค้าด้วย คือหิวข้าวอ่ะ <laughs> เรื่องของเรื่องอ่ะ อยากหาร้านข้าวอ่ะพี่
ต้นไม้ขึ้นเยอะมันก็เลี้ยวเข้ามาได้หมด นี่เรือเขาจอด
เดินต่อไประยะทางเนี่ยทั้งหมดนี่ก็ประมาณ360เมตรนะคะ จากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง จากหมู่5ไปหมู่8เชื่อมความรักความสามัคคีของทั้งสองหมู่บ้านเอาไว้ Love love เป็นสะพานไม้ไผ่ที่เชื่อมสองหมู่บ้านนี้ไว้นะคะ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
เนี่ยเห็นชั้นไหมที่เขาตัดเมื่อกี้เนี่ยชั้น ตัวอ่อน
บ้านป่าชายเลนแล้วค่ะ
เราก็จะเห็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะคะ ชาวประมงแถวนี้ค่ะ
เหมือนเมื่อก่อน
โอเค กดไลค์กดแชร์ต่อไม่ต้องรอเลยนะ แต่ถ้ากดติดตามกดกระดิ่งไว้เราจะตามไป เตือน ถึงบ้านจ้า
แต่นี่มันจะออกไปร่องใหญ่
นี่ไงคลอง
เนี่ยออกไปตามถนนนี่หน่อยเดียวก็ถึงทะเล
มาเรียบคลองเลย
ตอนนี้มันจะมีร้านค้า
มีคลองนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีเรือสำหรับพานักท่องเที่ยวชมป่าโกงกางนะคะ
เป็นร่องอย่างนี้พอ นี่เรือเขาจอดอยู่ในคลอง
ตอนนี้เราใกล้จะถึงทางออกแล้วนะคะ เริ่มเห็นถนนแล้ว
ไม่มีน้ำหวานแล้วเหรอ
ตอนนี้บ้านชาวประมงนะเรามาดูปลากันว่าจะมีปลาอะไรบ้าง ขายตรงๆไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง นี่คือวิถีชีวิตชาวบ้านนะคะ ชาวประมงแถวนี้ จับปลามาแล้วก็เอามาแล่นะคะทำปลาแดดเดียว อันนี้จะเป็นปลาทูนะคะปลาทูแดดเดียว ปลาอะไรคะพี่ปลาทู ปลาอะไรคะ
เป็นปลาทูแขกครับ
ปลาทูสดๆเลยนะคะท่าทางจะอร่อยมากทีเดียวแหละ อันนี้จะตากทำแดดเดียวเหรอพี่
ปลาแดดเดียวครับ
ขายใช่ไหมคะ
ขายครับ
ขายยังไงคะ
โล90ครับ
โลละ90ปลาทูแดดเดียว
เป็นเปลือกแข็งใช่ไหม
ปลาจ้าปลาทูแดดเดียวสักโลไหมจ้าไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะคะ ชมได้จ้า สดๆเลยนะจ้ามาดูได้เลยไวๆจ้าไวๆสินค้าจากหมู่บ้านชาวประมงสะพานไม้ไผ่บางสะพานนะจ้าเร็วๆจ้า <laughs> ป้าเปิ้ลขายเอง ช่วยกันเราต้องช่วยชาวบ้านขายของ พบกันคลิปหน้านะจ้าบ๊ายบาย ขอเวลาไปขายปลาต่อจ้ะ สุดท้ายนี้ขอบคุณพี่ชายใจดีที่พาชมสะพานไม้ไผ่ และสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด ขอกำลังใจให้ป้าเปิ้ลด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า น้ำตายหมายถึงอะไรคะพี่
เน่าอ่ะ
ไม่ใช่ <laughs> น้ำไม่ขึ้นคำว่าน้ำตายไม่ใช่น้ำเน่าจ้า พบกันใหม่คลิปหน้า